สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการต้น Review ก็เปิดช่องกันใหม่เลยทีเดียว วันนี้นะครับเราได้ของเล่นใหม่นะครับจาก Revo อ่านถูกไหมอ่านถูกนะครับ นั่นก็คือ Garnier Men Power White นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Garnier Men Power White ตัวนี้จะช่วยให้ผมใบหน้าดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นี่คือหน้าสดเลยนะ นี่เพิ่งล้างหน้ามา ไม่ได้ทาอะไรเลย จะสังเกตว่าจะมีรอยสิวเยอะมาก เนี่ย รอยสิว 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 นี่รอยสิว โอ้โห แบบเยอะมากนะครับ เรามาดูกันซิว่า Garnier Men Power White ตัวนี้จะสามารถ ช่วยให้รอยสิวหายไหมนะ เขาสามารถพิกำจัดความหมองคล้ำแล้วก็รอยสิวรอยดำจุดด่างดำต่างๆได้Intensive Spot Butter นะครับ ช่วยในการผสานพลังงานของวิตามิน C G และ Antioxidant วิตามิน B3 เข้าในจุดที่มีพื้นผิวที่เสียสะสม ทำให้มันดูจางลงนั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่า ในนี้เขาแนะนำให้ทาเช้ากับเย็นเนาะ ก็คือผมก็จะทาตอนเช้ากับ ก่อนนอน ก็จะลองทาเลยแล้วกัน นะครับ มาดูกันเนาะ ก็แกะก่อน
ไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย แกะสดๆร้อนๆ unboxing กันเลยทีเดียว
นี่นะ
ดีนะ
นี่ขวดก็จะมีลักษณะอย่างนี้เลย สีเขียวเหมือนมะนาวนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามีสารสกัดบริสุทธิ์จากมะนาวขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพทำให้ผิวดูสม่ำเสมอนะครับ แกะออกมามันก็จะมีแง่งตรงนี้นะครับ ให้เราแกะแง่งนี้ออกเนี่ย มันก็จะเป็นรูตรงนี้ ซึ่งสำหรับให้ครีมออกมานั่นเอง
ผิวเนาะ ของใหม่ของใหม่ยังไม่ออก
โอ้ นี่คือเนื้อครีมนะครับ จะสังเกตว่ามันเกลี่ยง่ายมากเลยนะเนี่ย ปั๊มเดียวก็น่าจะเต็มหน้าผมแล้วมั้งเนี่ย เกลี่ยง่ายมาก ไม่เหนียวนะครับ เป็นครีมน้ำๆเนาะ ปกติผมจะปั๊มใส่มือฝั่งนี้ไง เลยไม่ถนัดเลย
วิธีที่ผมจะทานะ ผมจะป้าย5จุดก่อน นี่เกิน5แล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เหลือทาคอไป แล้วก็นวดไป
ตอนนี้ความรู้สึกก็จะ ได้กลิ่นหอมๆเย็นๆนะ เห็นไหมทั่วหน้าและปั๊มเดียว
เย็นๆอะเหมือนประมาณว่า เหมือนทาแป้งเย็นอะแต่มันไม่ได้เย็นขนาดนั้น น่าจะรู้สึกสดชื่นนะ เวลาทาตอนเช้าก็น่าจะดี แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า
แล้วก็มี SPF 30 ด้วย แทบจะทาแทนกันแดดได้เลยนะเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ cover ด้วยเซรั่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะ แล้วเรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงบ้างนะ ครับผมก็จากที่ได้ใช้ทดลองใช้ Garnier Men Power White ตัวนี้นะฮะ นี่ ใช้จริงนะครับผมก็รู้สึกว่าหน้าตาแบบมีคนทักเยอะขึ้นนะว่าขาวขึ้นจริงๆ ดูกระจ่างใสขึ้นรอยดูลดลงจริงๆนะ จะตอบได้เลยว่าชอบมากครับผม ปกติจะต้องทาครีมแล้วก็ทากันแดด เดี๋ยวนี้คือตัวนี้อยู่เลย ตัวเดียวออกได้เลยนะสำหรับใครที่ชอบการรีวิวของผมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการจาก iTontz TV ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ